สวัสดีครับ ผมฟลอร์ณัฐพงษ์ชาติพงศ์ครับ นี่คือ MU Link นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาลัยมหิดลครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับเกี่ยวกับแต่ละสาขาของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดล สัปดาห์นี้ ครั้งนี้ครับเรามาต่อกันดีกว่าครับกับสาขาที่เหลือนะครับว่าอาจารย์ไข่จะพาผมไปรู้จักกับสาขาไหนบ้าง เอาเป็นว่าตามผมมาเลยครับ
The living dead. There ain't no way to stop us unless you shoot our fucking head. I hope you understand that if we are here for you, there ain't nowhere to run and your destiny is doomed.
ครับอาจารย์ไข่ครับโอ้โหอาคารสวยน่าเรียนมากเลยนะอาจารย์สะอาดสะอ้านมาก
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วสาขาที่อาจารย์จะพาผมมาดูเนี่ยคือสาขาอะไรครับ
สาขานี้เรียกว่า Popular Music ครับผม
Popular Music คือดนตรีป๊อปเหรอฮะ
ครับผม ดนตรีป๊อปนี่แหละครับ ก็คือเอ่อชาวบ้านไทยๆเนี่ยเขาเรียกกันว่าดนตรีสมัยนิยม
สมัยนิยมก็คือมาจากคำว่า Popular นี่แหละ
อ่าก็คือป๊อปอะไรป๊อปป๊อปเนี่ยมันก็คือเป็นที่นิยมกัน
แล้วสาขานี้เนี่ยนักเรียนแบบมาสมัครเยอะไหมฮะ
มาสมัครเยอะแทบแทบแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยของของคณะก็ว่าได้
ถึงชื่อสาขา Popular
ใช่ครับผมเพราะมันป๊อปจริงๆครับ
ทำไมให้มันพิเศษยังไงทำไมถึงต้องเป็น Popular ครับดนตรีมันแตกต่างกับสาขาอื่นยังไงฮะ
ดนตรีมันก็คือคืออะไรที่มันป๊อปป๊อปเนี่ยครับที่มันนิยมกันเนี่ยเราก็จะ
ครับ
cover หมดเลย
กีตาร์
ใช่
เบส
เบส
คีย์บอร์ดกลอง
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็มีนักร้องก็มีเครื่องเป่าก็ได้ครับถ้าสมมุติวงไหนที่เป็นวงที่มีเครื่องเป่าเราก็สอนเครื่องเป่าให้ด้วย
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อก็คือเหมือนที่เราเห็นแบบว่าดนตรีสดบนเวทีอย่างนั้น
ครับผม นั่นแหละครับ
ก็คือเป็น Popular
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วมันมีอะไรลึกไปมากกว่านี้ไหมฮะที่แตกต่างกับสาขาอื่น
อืมถ้าจะลึกไปมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวขอเชิญไปเจอกับอาจารย์ประจำสาขาเขาเลยละกันได้ครับผม
อ๋อได้เลยครับอาจารย์อ่ะงั้นเชิญฮะนางตรงนี้
ครับผม
โอ้ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วโอ้นี่ Popular
ใช่ครับ
ดีมากโชว์นี้หน่อยคีย์โชว์นี้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  เสียงไม่ไม่ได้ คีย์มันไม่ได้มันต่ำไปมันต้องสูงกว่านี้ อยากรู้เหลือเกินเนี่ยว่าอาจารย์คนสอนนี่อยู่ไหนฮะ สาขานี้ popular อยู่ไหนฮะอาจารย์อยู่ไหนฮะ
อ่าฟอยมานี่เลยครับฟอยมานี่เลย
ฮะอาจารย์ไข่
เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จัก
ผมอยาก
ครับ
ครับ
อาจารย์อัครวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะนี่อาจารย์นะฮะ
ผมอ่า ครับผมชื่อเล่นชื่อเช่ครับผม
Rise again, rise again.
แล้วตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเข้ามาสาขานี้ปั๊บเนี่ยเราเริ่มอะไรก่อนอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอย่างถ้าเรามองอย่างวงรวมวงเล็กเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับปีหนึ่งปีหนึ่งปีสองจะถูกบังคับข้างหลังนี้เราจะเป็นปีหนึ่งกับปีสอง
ครับ
จะจะถ้าในวิชารวมวงเราจะเด็กๆปีหนึ่งปีสองจะโดนโดนบังคับเรียนบังคับบังคับโดนโดยโดยอาจารย์จะจัดเลเวลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ
เลเวลแล้วก็อาจารย์จะจะแบ่งนักเรียนเนี่ยไปอยู่ตาม section ต่างๆมีมีร็อกมี
อ่า
อาร์ แอนด์ บี มีอะไรอย่างเงี้ยฮะมี soul มีฟังก์มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ก็ไม่ใช่แค่ป๊อปอย่างเดียวฮะ
ตามที่ ตามที่อาจารย์ถนัด
อ่า
เนอะครับตามที่อาจารย์คนนั้นถนัดแต่พอขึ้นปีสามปีสี่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
ครับ
independent นักศึกษาก็จะไปจับรวมวงกันเองอะไรเงี้ยเริ่มทำเอ็ม
เป็นเรื่องลึก อืม
วี กันเองแล้วเริ่มทำเริ่มเข้าสตูถ่ายภาพเริ่มแบบเริ่มฟอร์มวงเริ่มเขียนเนื้อเพลงเองกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
แต่อันนี้จะอยู่ในความดูแลของอาจารย์ประมาณนึง
ครับ
เพราะนั้นวงที่ที่ที่ฟอยเห็นอยู่ข้างหลังนะครับก็จะเป็นวงที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้จับกันเองจะเป็นอาจารย์จับให้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อเซตให้แล้วแต่ละคนนี่เขาต้องเลือกไหมว่าเราชอบกีตาร์แล้วก็คือจะกีตาร์โดยเฉพาะหรือว่าต้องเล่นเป็นทุกอย่าง
ใช่ครับ ก็ ก็จริงๆแล้วมันจะมีวิชาบังคับให้เรียน basic เปียโนอยู่ครับ
อ๋อคือเปียโนนี่ทุกคนต้องได้เรียน
ทุกคนต้องได้เรียนครับ
เพราะว่าฝึกคีย์ฝึกฟังโน้ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างเปียโนถ้าเราถ้าถ้าพูดอธิบายให้เขาเข้าใจง่ายๆว่ามันสำคัญยังไง
ครับ
คือคือถ้าเราถ้าเรามองไปที่เปียโนเราจะเห็นเราจะเห็นแผง
อืม
ที่ให้เรากดเนี่ยตรงคีย์มันเนี่ยตั้งแต่
ครับ มันตรงคีย์ของมันแหละ
มันมันเยอะมากครับนะครับมันมีทั้งโทนต่ำทั้งโทนกลางทั้งโทนสูงเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มือเปียโนสามารถที่จะแบบสามารถเล่นเบสก็ได้สามารถกดคอร์ดก็ได้หรือสามารถเล่นเมโลดี้ก็ได้ก็เลยเปียโนมันก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าได้มันได้ยินย่านเสียงครบทุกย่านนะฮะ
ครับ อืม
ประมาณนั้น
แล้วต้องมีการเตรียมตัวไงไหมฮะ สมมติคนที่อยากอยากจะมาเรียนสาขานี้
ก็สมมติถ้าเกิดว่าโอเค เรามีเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องลงลึกกับเครื่องมือตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปลองไปดูที่ระบบการศึกษาครับของทะเบียนการศึกษาครับลองเข้าไปดูในเว็บก็ได้เขาจะมีเขาจะมี
อืม ครับ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างมันก็จะมีเทคนิคที่ว่ากันด้วยสเกลว่ากันด้วยเออเพลง
ครับ
backing track ที่บังคับให้เรียนให้ให้บังคับให้สอบ
อันนี้คือเข้ามาสาขา popular โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับมันก็จะมี backing track อย่างที่ผมบอกอะ
ครับ
backing track แบบ มีมีแนวฟังก์มี soul มีอะไรอย่างเงี้ยให้เราต้องเล่นให้ได้หลายแบบ
อืม อ่า อ่า
แล้วก็มีมีสเกลเขาบังคับให้เราสอบแต่ว่าอาจารย์อาจจะเป็นคนเลือก
ครับ อ๋อก็คือไม่ได้ fix ตามนั้นว่าจะเป็นอันนั้น
คนเลือกให้สอบใช่ไม่ได้ fix ใช่ครับใช่ครับ
บางทีซ้อมแต่นี้มาแต่มาถึงหน้างานอาจารย์บอกเพลงอันนี้
ใช่เพราะว่าบางทีเราเราบางทีเราเราซ้อมแต่เพลงเพลงเดียวที่เราที่เราถนัดมามาสอบเนี่ยครับบางทีมันก็แบบบางทีเราเราอาจจะเล่นเพลงอื่นไม่ได้เลยก็เป็นไม่ได้หน่อยครับ
ครับ อืม
เข้ามาก็อาจจะเป็นปัญหา อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ โอ้โห บราโว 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 โอ้โห นะไม่ตกมันอีก ไม่ตกมันอีก ตบที่ตบมือ เล่นดีขนาดนี้ต้องตบมือ อุ้ย นั่งดูอยู่คนเดียวเนี่ยมีเงินครับ จ้างวงมาเล่นให้ดูคนเดียวครับ เอ้าอาจารย์ไข่ไปอยู่บนนั้นได้ยังไง อาจารย์ไข่โถ อาจารย์ไปแจมกับเขาได้ยังไง
ผมก็พยายามครับอยากสอบเข้าที่นี่ได้บ้าง
สาขาแจ๊สนะฮะและนี่ก็เป็นน้องๆที่นี่นะฮะอยู่สาขาแจ๊สนี่ปีอะไรครับ
สาขาแจ๊สครับผม ใช่ครับ
ปีสี่
ปีสี่นี่ฮะ ปีสามนะ แล้วน้องนี่ปีอะไรครับ โทษครับ
ผมมสี่ครับ
มสี่กำลังพรีเข้าที่นี่
กำลังจะเตรียมเตรียมสอบเข้าครับ
โอ้ย อาจารย์โจ้
อาจารย์โจ้ครับอาจารย์ดรินครับผม
อาจารย์โจ้สวัสดีครับ แจ๊สนี่มันคือแสดงว่ามันต้องแบบคนแบบให้ความนิยมมากถึงมีสาขาของตัวเองแจ๊สเงี้ยมันไม่มีสาขาล็อกไม่มีสาขาสาขาแบบเขาเรียกอะไรเร็กเก้ไม่มีแต่มีแต่แจ๊สอย่างเดียว
อืม โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นร็อกเร็กเก้อะไรก็ตามเนี่ยถ้าที่นี่เราก็รวมเป็นสาขาดนตรี popular เลยสาขาเดียวฮะ
อ๋อ popular นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วแจ๊สนี่แตกต่างกับสาขาอื่นยังไงครับอาจารย์
ก็ถ้าเอาง่ายๆก็เป็นดนตรีอีกแนวหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นี่ในในด้านดนตรีปฏิบัติก็จะมีดนตรีคลาสสิกดนตรีป๊อปดนตรีแจ๊ส
ครับ ครับ ครับ
มีดนตรีไทยอะไรประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นดนตรีแจ๊สก็คือเป็นเป็นเป็นรูปแบบหนึ่งของของดนตรีนะครับ
ครับ อืม คือ การฟังดนตรีแจ๊สเนี่ยส่วนใหญ่ที่เกิดจุดประเด็นหลักๆนี่คือมันจับจากตรงไหนได้อาจารย์ฟังปุ๊บรู้อ๋ออันนี้แจ๊สแน่นอนจุดเด่นของเขา
เอ่อถ้า เอ่อเอกลักษณ์ของแจ๊สคือเรื่องของการด้นสดการ improvisation นะฮะก็คือเป็นดนตรีที่เน้นการแสดงฝีมือของผู้เล่น
ครับ อืม ครับ
ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ฟังเพลงอะไรเป็นเป็นโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นเพลงบรรเลงซะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกเพลงมันยาวๆโซโล่เยอะๆเนี่ยครับก็ประมาณอย่างนั้นนะฮะอืม
ก็คือเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นก็จะมีการโซโล่การแบบ lead ขึ้นนำด้วย
อืมใช่ใช่แล้วมันก็จะมีลักษณะของบุคลิกของเสียงที่ที่แตกต่างจากดนตรีประเภทอื่นครับ
ครับ อาจารย์แล้วอย่างเวลานักเรียนที่เข้ามาเนี่ยก็คือต้องมีความชอบในดนตรีพื้นฐานคือเครื่องดนตรีแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเป็นไหมต้องเป็นเครื่องดนตรีแจ๊สหรือว่าไม่แบ่งไหมว่าเครื่องดนตรีไหนถึงจะเข้าแจ๊สได้
มีมีการแบ่งกันคือถ้าเข้าแจ๊สเนี่ยเครื่องดนตรีที่เปิดรับเนี่ยก็คือมีเปียโนนะครับเครื่องนี้คือคือเบสนะฮะอันนี้กีตาร์กีตาร์ไฟฟ้านะครับกลองนอกนั้นก็จะมีพวกเครื่องเป่าเครื่องเป่าถ้าอยู่ในตระกูลพวกเครื่องลมไม้คือแซกโซโฟน
เป็น ครับ ครับ
คลาริเนตจริงๆก็ก็รับเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าพวกตระกูลเครื่องทองเหลืองก็คือเช่นทรอมโบนทรัมเป็ตหรืออะไรประมาณแบบนี้คราวนี้ถามว่าแจ๊สเนี่ยเรียนอะไรกันบ้างก็ถ้าตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยจริงๆทุกอย่างที่สิ่งที่ต้องเรียนคือในแปดเทอมที่เรียนเนี่ยต้องมีวิชา
ครับ ครับ ครับ
private lesson
ครับ
ก็คือเรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์ในแบบของแจ๊สนะครับ
ครับ
ต้องมีการรวมวงกันเพราะฉะนั้นทั้งทั้งแปดเทอมเนี่ยจะต้องจับวงมารวมกันเป็นลักษณะคล้ายๆที่เราเล่นกันกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเรียนบิ๊กแบนด์อันนี้ก็คือวงใหญ่อันนี้ก็ก็แล้วแต่เด็กก็อาจจะเลือกเลือกเรียนวงใหญ่ประเภทไหนก็ได้แต่บิ๊กแบนด์ก็ตัวเลือกไว้ให้เลือก
ครับ ครับ ครับ
ปีหนึ่งต้องเรียนวิชาพื้นฐานดนตรีแจ๊สเพราะฉะนั้นเขาก็จะสอนทุกอย่างเลยเกี่ยวกับดนตรีแจ๊สเป็นภาพรวมๆมีตั้งแต่ประวัติศาสตร์ยันทฤษฎี
ครับ ครับ
วิธีเล่นปฏิบัติอะไรอย่างนี้มีหมดเลยจนกระทั่งพอเข้าปีสองก็ทฤษฎีแจ๊สนะครับแล้วก็เรียนวิชาด้นสดวิชา
ครับ ครับ
improvisation เนี่ยเป็นวิชาตัวที่
ครับ
ที่ที่สำคัญมากๆเด็กรุ่นเก่าๆจะเรียนตอนปีสามตอนนี้เราปรับหลักสูตรใหม่ให้มาเรียนปีสองควบไปถึงปีสามเลย
อืม จะได้แบบมีฐานแน่นๆหน่อยนะอาจารย์เนอะ
จะได้มีฐานแน่นๆครับแล้วก็พอปีสามเนี่ยพอเราเริ่มรู้จักกับเรื่องราวต่างๆในดนตรีแจ๊สรู้จักเพลงรู้จักอะไรเยอะแยะแล้วก็ค่อยมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์
ครับ
ดนตรีแจ๊สนะครับแล้วเสร็จแล้วถ้าวิชาที่นอกเหนือจากนั้นเช่นการประพันธ์การแต่งนะครับแล้วก็วิชาของการเรียบเรียงดนตรีแจ๊สนะครับวิชาการสอนดนตรีแจ๊สก็อยู่ในหลักสูตรนะครับแล้วก็มีวิชาสัมมนาดนตรีแจ๊สอันนี้ก็เรียกว่าเราก็พยายามให้เด็กมีความรู้ในเชิงกว้างมากไปกว่าเรื่องของการเล่น
ครับ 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 ครับ
การอะไรต่อมีอะไรทั่วไปอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกวิชาหนึ่งอันนี้เป็นวิชาเลือกแต่ว่าเด็กค่อนข้างจะลงกันค่อนข้างเยอะก็อย่างที่เห็นตรงนี้อันนี้คือ
อืม นี่คือ
ชื่อวิชาว่าเป็นเป็นเป็นวิชาการประชุมสัมมนาประชุมเชิงวิชาการด้านดนตรีแจ๊สหรือว่าเป็น
Conference อันนี้คือถือว่าเป็นหนึ่งวิชาฮะ
เป็นหนึ่งวิชาคือช่วงช่วงนี้สาขาเรามีการจัดเทศกาลดนตรีแจ๊สใหญ่โตมโหฬารอันหนึ่งที่ชื่อว่า
ครับ
Thailand International Jazz Conference
อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ใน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 หลักสูตรนี้ด้วย
หรือ ใช่ครับ
ตอนนี้ถามอาจารย์ไข่บ้างในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า
ครับผม ครับ
ในสาขาดนตรีแจ๊ส
ครับผม
ว่าทำไมถึงเลือกแจ๊สครับเพราะอะไรครับทำไมถึงหลงไหล
เพราะผมมีความรู้สึกว่าดนตรีแจ๊สเนี่ยมันเป็นดนตรีที่มีการเรียนรู้แล้วก็การสื่อสารตอบโต้กันอยู่เสมอ
ครับ ครับ
ฉะนั้นผมว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็น เขาเรียกว่าเสน่ห์ของมันเลย
ครับ
ผมก็เลยฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยฮะแล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นเอกทางด้านดนตรีแจ๊สให้ได้
อืม ครับ
นั่นคือเสน่ห์ของมันก็คือความท้าทายที่ไม่จำเป็นต้องอ่านโน้ตอยู่ตลอดเวลาเราสามารถ
ครับ ครับ
สร้างสรรค์อะไรได้ใหม่ตลอดเวลา
เออเนอะเพราะมันไม่ต้องมีโน้ตนะฮะ
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็คือ improvise กันสดๆมี guideline อยู่
ก็คือมันมีแหละฮะแต่ว่าพวกเรา ใช่ฮะมันจะพัฒนาสมองกันจนจำได้แล้ว
อืม
อ่าก็คือต้องคิดอยู่ตลอดเวลาผมชอบตรงนี้
ครับ เฮ้ยอาจารย์ผมได้ยินเสียงดนตรีไทยอาจารย์
ใช่ครับผมเราใกล้เข้าไปแล้วครับ
อย่าบอกนะว่าแถวนี้มีพลังงานบางอย่าง
เอ่อเรียกว่ามีวงดีกว่าครับอ่ามีวงดีกว่าครับ
อ๋อมีวงอยู่เนี่ย เป็นอีกสาขาที่จะพาไป
ใช่ครับผม
คือสาขาอะไรครับ
สาขาดนตรีไทยครับผมก็คือจริงๆเขาจะเรียกว่าเป็นเอ่อดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีตะวันออก
เฮ้ย ดนตรีไทย ดนตรีตะวันออกผสมผสมกัน
อะไรก็ คือคือคือมันจะเป็นเอ่อสองส่วนนะครับก็คือดนตรีไทยคือเราก็อยู่ใน
ครับ
ภูมิภาคบูรพาก็คือตะวันออกเหมือนกันก็คือดนตรีที่มันครอบคลุมทุกอย่างที่อยู่ใน
ครับ ครับ
ตะวันออกของเรา
แล้วดนตรีเขาครบหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อยิ่งกว่าครบครับผมยิ่งกว่าครบครับผม
ยิ่งกว่าครบอีกเหรอฮะ คือไม่ไม่แพ้ที่อื่นนะ
เอ่อถ้าไม่ดีที่สุดก็คือไม่แพ้ที่ไหนครับผมครับผม <laughs> เชิญครับผมเชิญครับผม
โอ้โหพูดขนาดนี้ต้องไปขอดูหน่อยแล้วกันไปอาจารย์ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์ทั้งหมดก็มี ห้า ท่านด้วยกันนะฮะที่สาขาดนตรีไทยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ไข่ด้วยอ่าอาจารย์ไข่นี่คือแต่ละท่านเนี่ยคือเป็นถนัดแต่ละชิ้นไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม เอ่อแต่ละเอ่อ ประเภทเครื่องแล้วกันครับผมใช่ครับผม
แต่ละประเภทละกันนะฮะเอางี้ดีกว่าให้แต่ละท่านแนะนำดีกว่าว่าแต่ละท่านเนี่ยถนัดประเภทไหนอาจารย์ท่านแรกครับ
ผมถนัดเรื่องเครื่องปี่พาทย์ปี่พาทย์หมายถึงเครื่องดนตรีรวมวง
ครับ
ซึ่งมีทั้งปี่และพาทย์พาทย์อันนี้หมายถึงพวกระนาดฆ้อง
อืม อ๋อ
แล้วอธิบายว่าปี่มีเครื่องปี่นะปี่คือเครื่องเป่าด้วยลม
ครับเราเข้าใจอย่างนั้น
เครื่องตีทั้งหมดก็คือระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็ก
ครับ
แล้วก็เครื่องหนัง
อ่า
อันนี้คือเฉพาะปี่พาทย์ถ้าเครื่องดนตรีไทยเราจะมีสี่ชนิด
อันนี้เฉพาะปี่พาทย์ ครับ
ดีดสีตีเป่า
ดีดสีตีเป่าอ๋อเหมือนที่เขาพูดกันไอ้ดีดสีตีเป่าเล่นดนตรีไทยต่อมาครับอาจารย์ท่านต่อมา
ครับ ครับครับ
ครับ
ถนัดดีดสีตีเป่าอะไรครับ
อ่าผมถนัดเครื่องตีครับ
ครับ
ก็จะเป็นระนาดผมก็จะสอนในวิชาระนาด
อืม ครับ
ครับสอน private กับนักเรียนระนาดเอกครับ
อืม อืมต่อมาครับอาจารย์ต่อไปท่านต่อมานี่ดีดสีตีเป่าครับอาจารย์
ครับผมอาจารย์สารัตน์จันทร์เฉลิมนะครับ
ครับ
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสายไทยทั้งหมดนะครับ
เครื่องสายทั้งหมด
ครับครับแล้วแต่แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับขิมนะครับขิมจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับเพราะว่า
อ๋อขิมมันถือเป็นเครื่องสายเหมือนกัน
ถือเป็นเครื่องสายเหมือนกันครับแต่อีกประเภทหนึ่งนะครับอีกประเภทหนึ่งซึ่งซึ่งจะเอ่อผมจะดูแลเอ่อพวก
แต่ก็ตี อ๋อ เช่นอะไรบ้างฮะ
ซอด้วงซออู้จะเข้นะครับ
สอดวงอู้โอเค
แล้วก็พวกซอสามสายอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มเครื่องสายที่จะดูแลอยู่
ครับ อืมขอบคุณครับท่านต่อไปครับสวัสดีอาจารย์ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ดูในเรื่องของอะไรครับดีดสีตีเป่าครับ
ผม ผมก็ตีครับ
ได้ยินเหมือนกัน
ตีขิมครับรับผิดชอบเรื่องขิม
ตีขิม
private ทั้งหมดครับ
อืม
ครับ
ขิมนี่คืออย่างที่อาจารย์บอกคือมันอยู่ในเครื่องสายไหมฮะ
เครื่องสายครับ
เครื่องสายเหมือนกันแต่ว่าผมว่าขิมมันยากเหมือนกันนะอาจารย์เพราะว่าเรามันมันมองไม่เห็นแล้วไม้เขาแบบมัน
ครับ ก็ยาก ตาลาย ตาลายใช่ไหมครับ
มันอ่อนโยนมากเลยฮะ
ครับครับก็ต้องส่วนใหญ่เด็กที่มามาเรียนที่นี่ก็จะต้องมีทักษะอยู่แล้วนะครับมาเริ่มตั้งแต่ม
ครับ
สี่ ม ห้า ม หกเพราะฉะนั้นเด็กที่จะมาสอบเข้าที่ได้ต้องเป็นเรียนขิมเป็นมามาแล้วมีฝีมือระดับหนึ่งแล้ว
คือจำเป็นไหมครับว่าทุกคนที่เข้ามาต้องเล่นขิมเป็นต้องเล่นระนาดเป็นต้องเล่นจะเข้เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเอกเครื่องไหนก็ต้องเล่นเครื่องนั้นเป็นนะครับ
อ๋อคือเลือกเอกไว้ก่อนแล้วคือเข้ามาเราเราตั้งใจว่าจะเรียนเอกไหนก็คือต้องมุ่งทางนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
สามารถเปลี่ยนได้เนาะ
สามารถเปลี่ยนได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับการออดิชั่นใหม่แล้วก็การยอมรับในในคณะกรรมการที่จะเปลี่ยน
อ๋อ ครับ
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 โอเคครับ
แล้วเวลาสอบนี่คือเขาดูยังไงฮะสอบปฏิบัติส่วนใหญ่ไหมหรือว่ามีข้อเขียนด้วยฮะ
อ่าผมผมรับผิดชอบในส่วนของการสอบปฏิบัตินะครับเพราะผมเป็นอาจารย์
อ๋อครับ
private เป็นสอนเฉพาะตัวต่อตัวในการเรียนขิมนะครับ ครับ
อ๋อมันความยากง่ายมันแตกต่างกันยังไงอาจารย์สำหรับระดับมัธยมหรือว่าประถมในขิมเนี่ย
อ่าวิธีการบรรเลงเทคนิคในการบรรเลงนะครับเพลงเพลงระดับมัธยมก็อาจจะเป็นเพลงทั่วๆไปเพลงเถา
ครับ ครับ
ทั่วๆไปแต่ว่าขึ้นระดับอ่าอุดมศึกษาเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของเพลงที่ยากขึ้นเพลงเดี่ยวเริ่มตั้งแต่เพลงเดี่ยวที่ง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ยากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับครับ
อ๋อ สมมติตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ยอาจารย์เรามีการเรียนการสอนอะไรบ้างไล่ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่สมมุติว่าในเอกขิมโดยตรงเนี่ยครับ
ครับแล้วก็ปีหนึ่งก็ต่อเดี่ยวสมมติเดี่ยวง่ายๆก็อาจจะเป็นพวกเราแพนนกขมิ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ยากขึ้นมาอาจจะเป็นสารถีแขกมอญ
อ๋อในเรื่องของเพลง
ใช่ครับ
อ
คือในในในเรื่องของเพลงนะแต่ละเพลงมันก็มีความยากในในในมือที่ต้องตีต่างกันอยู่แล้ว
ืม ในแต่ละเทคนิคต่างๆอ๋อ
ใช่ใช่ครับแล้วเกิดบางคนอาจจะ advance ไปถึงขั้นเล่นเป็นวง contemporary ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นสายร่วมสมัยได้ด้วยก็อาจจะเป็นอีกอีกแนวหนึ่งที่เขาเลือกสามารถเลือกเรียนได้
ครับก็คือร่วมสมัยได้ด้วย อ๋อ ครับ
เลือกปฏิบัติได้
อ๋อ
นะครับ
สมิธนี่อยู่ปีอะไรแล้วฮะ
ปีสามแล้วครับ
ปีสามแล้วคือเราลงลึกเฉพาะจะเข้เลย
ใช่ครับ
ทำไมทำไมถึงชอบดนตรีไทยในขณะที่สาขาอื่นเยอะแยะดนตรีสากลดนตรีป๊อปดนตรีแจ๊สอะไร
ก็เพราะว่าดนตรีไทยอะครับมีเสน่ห์ครับคือเล่นแล้วแบบเย็นสบายครับเวลาฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้ว ไม่รู้ครับผมว่า มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะครับ
อืมคือความชอบส่วนตัวนะ
ความชอบส่วนตัวครับใช่ครับ
คือถ้าเกิดเราไปเล่นดนตรีแจ๊สดนตรีป๊อปเงี้ยก็คงจะโดนคำถามว่าทำไมไม่มาเล่นดนตรีไทย
ใช่ครับ
เพราะเราชอบดนตรีไทย
ใช่ครับ
อืมแล้วคิดว่าจบไปนั้นเราจะทำอะไรอาชีพ
อ๋อจบไปใช่ไหมครับ คืออย่างช่วงนี้ผมก็มีสอนที่โรงเรียนอื่นก็มีครับตามสถาบันดนตรีก็มี
ออกเป็นอาจารย์พิเศษด้วย
ครับสอนเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ
แต่ถ้าจบไปก็อาจจะไปเป็นกรมตำตำรวจก็ได้ครับหรือไม่กรมประชาสัมพันธ์กรมศิลปากรหรือไม่ก็เป็นอาจารย์มหาลัยก็ได้ครับ
อืม โอ้ก็ได้กว้างเนอะ
ก็ได้กว้างครับ
ขนาดยังไม่จบนี่คือมีงานแล้วนะนะ
มีแล้วครับ
โอ้โห อาจารย์ไข่ครับปกติแล้วเนี่ย
ครับผม
วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือสอนแต่ดนตรีแต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดดนตรีอย่างเดียวแล้วผมเกิดเบื่อขึ้นมาเงี้ยผมเกิดหาเงินไม่ได้แล้วเขาเบื่อแล้วเบื่อการสไตล์การเล่นดนตรีของผมแล้วผมอยากจะทำธุรกิจอื่นเนี่ยเปิดธุรกิจให้คุณแม่เงี้ยทำได้ไหมอาจารย์
ครับผม อืมโอเคคือเราไม่ได้สอนแต่ดนตรีเราสอนดนตรีเป็นหลัก
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าจะทำธุรกิจเนี่ยครับผมมีทางออก
ครับ
แล้วก็เนี่ยเรากำลังเดินไปแล้วก็ไปหาคำตอบให้ฟรอยด์กันอยู่
ครับ ครับ
นี่เลยครับ ธุรกิจดนตรีครับ
Music Business นะครับเกี่ยวกับธุรกิจดนตรีอ๋อเพื่อประกอบอาชีพอื่นได้
ครับผม ใช่ครับผนวกกันให้ฟรอยด์อยู่และประสบความสำเร็จแล้วมีอาชีพมีความรู้ทางด้านการประกอบธุรกิจภายในสี่ปี
เดสกา คำว่าธุรกิจดนตรีมันคืออะไรอาจารย์
ธุรกิจดนตรีก็คือการนำดนตรีนะคะมาทำธุรกิจได้
ครับ
ในความหมายเนี่ยสามารถที่จะผนวกระหว่างความรู้ด้านดนตรี
อืม
และความรู้ของ business เอามาเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันต่อยอดธุรกิจทางด้านดนตรีไปได้
อืม
ธุรกิจดนตรีเนี่ยทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดนตรีเอ่อไม่ว่าขาย souvenir แบบนี้
อ๋อ
หรือจัดการทางด้านศิลปินได้ทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเอาดนตรีทำมาหากินทำธุรกิจได้ค่ะ
ครับ แล้วต้องเล่นดนตรีเป็นไหมฮะ
จำเป็นเลยค่ะเด็กที่จะเรียนสาขานี้หรือเรียนที่อะไรดีต้องเป็นดนตรีหนึ่งหนึ่งเครื่องมือเอกหนึ่งอยู่แล้วค่ะแล้วค่อยว่าอีกครึ่งหนึ่งก็คือเรียน
ครับ
หลักของธุรกิจดนตรีธุรกิจไป
อ๋
business เลย
อคือมันเหมือนเอาดนตรีมาผสมกับ business มารวมกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าจบด้านดนตรีแล้วแล้วไปเรียนต่อ marketing ไปเรียนต่อ business ต่อ
ใช่ค่ะ เราสอนให้สองอันเนี้ยอยู่ในปอตรีเหมือนกันหมดเลย ควบกันพร้อมกันค่ะ
อ๋อ ก็คือเรียนแค่สี่ปี
ใช่ค่ะ
เหมือนได้ทั้งสองสองสาขาเลย
สองสาขาเลยใช่ค่ะ
แล้วเขาเรียนอะไรบ้างครับปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเข้ามาก่อน
ปีหนึ่งถึงปีสองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเรียนหนักดนตรีเหมือนเด็กดนตรีปกติทั่วไป
ทั่วไปแล้วดนตรีเป็นดนตรีไทยดนตรีสากล
ได้หมดค่ะจะเป็นเครื่องมือเอกอะไรก็ได้ voice ดนตรีไทยดนตรีสากลสไตล์ไหนก็ได้แจ๊สคลาสสิกเอ่อเป็นอะไรได้หมดเลย
ก็ต้องเลือกดนตรีเอกที่เราจะจะเรียน
ใช่ค่ะเลือกเครื่องมือเอกก่อนสไตล์เอกก่อนแล้วมาเลือกสาขาธุรกิจ
อ๋อครับ อืม
พอปีสามปีสี่เนี่ยจะเน้นหนักธุรกิจเลย
ครับ
แล้วพอปีสี่ก็จะทำโปรเจกต์แบบนี้ค่ะเด็กต้องคิดโปรเจกต์เองหาเงินเองหาทุนเองขายบัตรขายตั๋วเอง
อืม ครับ อืม
กำไรขาดทุนด้วยตัวเองคือให้เด็กเอาวิชาความรู้เรื่องธุรกิจเนี่ยกับดนตรีมาผนวกกันโดยที่เด็กเนี่ย
ครับ
ทำโปรเจกต์คิดเองหมดเลยพอปีสี่ก็ฝึกงานค่ะ
ครับ
ก็ฝึกงานในสาขาเอ่อในธุรกิจที่เป็นดนตรีด้วย
ครับ
ขึ้นอยู่กับเขาเลือก
อ่า
ว่าเขาสนใจทางด้านไหน
อืม
อาจจะเป็นไปฝึกงานด้าน production
อืม
ค่ายเพลง
ค่ายเพลง
หรือว่าละครเวที
ครับ
หรืออะไรก็ตามที่เขาอยากสนใจก็ไปฝึกงานกรอดเตรียมความพร้อมก่อนจะจบการศึกษาค่ะ
อืม ที่มันมีเกี่ยวเนื่องกับเครื่องดนตรี
ทั้งหมดเกี่ยวกับดนตรีทั้งหมดค่ะ
มาถามน้องๆที่เรียนในสาขาวิชานี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับธุรกิจดนตรีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือปีสี่สองคน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนี่ก็จบไปหลายปีแล้ว
หลายปีมาก
แล้วมีธุรกิจส่วนตัวแล้ว
มีละค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับเขานะฮะถามน้องๆสองคนนี้ดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับก่อนที่เราจะมาเรียนแล้วเรียนแล้วเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในรั้วนี้แล้วแล้วสาขานี้แล้วเป็นยังไงบ้างสาขานี้ยากไหม
ก็ ก็ไม่ยากไม่ง่ายค่ะ
ครับเราได้อะไรบ้างจากสาขาวิชานี้ครับธุรกิจดนตรี
ก็ได้ดนตรีด้วยแล้วก็ได้ในด้านธุรกิจด้วยอะค่ะก็คือมันเป็นการที่เราเอาสิ่งที่เราชอบ
อืม ครับ
กับสิ่งที่เราจะใช้ทำงานในชีวิตจริงเอามารวมกันค่ะ
อ่าฝั่งนี้บ้าง
ก็มาเรียนก็คือดีเพราะว่าตอนแรกที่เมย์เรียนเพราะว่า แม่มีธุรกิจอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบอ่ะโอเคคนละครึ่งทางกับแม่เพราะว่าชอบดนตรีก็เลยมาเรียนแต่ว่าตอนแรกคิดว่ามันจะสามารถใช้ได้ไหมแต่พอพอเรียนธุรกิจไปเนี่ยพอออกไปคุยกับแม่พอไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อเป๊ะ ครับ
สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยก็คือได้ใช้
อืม
ก็คือเหมือนคนอื่นเขาเรียน เอ็ม บี เอ ใช่ป่ะคะเขาจะเรียนแบบกว้างๆเรียนเยอะๆเรียนแต่ว่าของที่นี่คือเขาจะแบบเลือกมาเฉพาะสิ่งที่เราจะต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือคัดมาแล้ว
ก็สามารถประยุกต์ใช้ใช่ประยุกต์ใช้ได้เลย
ไม่ใช่ว่าเรียนไปแล้วแบบโอ้โหจำไปหมดแต่พอสุดท้ายแล้วมาใช้นิดเดียว
ใช่
รุ่นพี่ไม่ดีกว่าครับจบมานานแล้วสุดท้ายตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่หลายๆคนถามว่าเอ้ยดนตรีมีงานทำเหรอนี่คนนี้การันตีครับทำอะไรอยู่ตอนนี้บ้างครับ
ก็ ก็ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยค่ะ Accessory ลายดนตรีแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนดนตรีด้วย
ครับ อืม โอ้โหหลายอย่างนี่เป็นไงไม่ธรรมดา accessory คือทำเล่นๆของขำแต่หลักๆนี่คือธุรกิจดนตรีแล้วเป็นอาจารย์สอนด้วยไหมฮะหรือว่าดูแล
ค่ะ เป็นด้วยค่ะ
สอนส่วนใหญ่ที่ถนัดด้านไหนฮะดนตรี
เครื่องเอกแซกโซโฟนค่ะเครื่องเป่าค่ะ
เอกแซกโซโฟนโอ้จบมาแล้วคือยังไงการันตีน้องๆหน่อยครับว่ามีงานทำแน่นอนไม่ใช่ว่าเป็นอาชีพที่แบบโอ้เรียนแต่ดนตรีไม่รู้จะทำอะไร
อืม ชัวร์ค่ะบวกกับความชอบแล้วก็ชีวิตประจำวันอ่าระหว่างธุรกิจกับดนตรีเนี่ย
ครับ
เอ่อเราชอบดนตรีอยู่แล้ว
ครับ
ธุรกิจมันก็มันเหมือนชีวิตจริงอะค่ะที่เราจะต้องดำเนินควบคู่ไปกับมันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วมันมันจะกลายเป็นอาชีพที่มีความสุขที่สุด
เออฟอยครับผมผมเคยได้ยินมาว่าพวกดารานักแสดงเนี่ยทำงานหนักๆเครียดมากเลย
ครับ ครับ ครับ
เวลาฟอยเครียดๆนะครับทำยังไงดี
ไปนวดอาจารย์นวดให้หายเครียดนวดตัวนวดน้ำมันนวดอโรมาเทอราพี
อ่าโอเคอันนั้นก็จะผ่อนคลายได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมมติมันเครียดมากเลย ไม่รู้จะหาทางออกไหนแล้วต้องไปหาหมอหรือว่าอะไรอย่างนี้เคยไปหาหมอเพราะความเครียดอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
โหมันก็ไม่ขนาดนั้นนะอาจารย์มันก็แค่นวดก็น่าจะผ่อนคลายหายแล้ว
อืม โอเคเคยได้ยินถึงการบำบัดที่เขาเรียกว่า music therapy ไหมครับ
คุณคุณนะอาจารย์แต่ไม่ไม่เคยเห็น
ดนตรีบำบัด
เออไม่เคยรู้แต่เคยได้ยินมาก่อนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าลึกๆแล้วมันเป็นยังไง
อ่า อ่าอยากทราบไหมครับว่าเขาจะบำบัดอะไรใช้ดนตรีไปบำบัดได้ยังไงขั้นตอนกรรมวิธีของเขาเป็นยังไง
ครับ ครับ นี่คืออยู่ในวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ด้วย
อยู่นี่แหละครับเป็นสาขาหนึ่งของระดับปริญญาโทที่นี่ครับ
อ๋อ ของปริญญาโท
ใช่ครับผม
อ๋อเอางี้ดีกว่าไปทำความรู้จักกับสาขานี้ดีกว่าอาจารย์
เชิญเลยครับผมฟอย
ไปเลยครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์มดแดงแล้วครับผมฟอย
ครับ อาจารย์มดแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แล้วการบำบัดเนี่ยของเขายังไงอย่างเคสสมมุติว่าสมมุติว่าทำงานมาเหนื่อยนอนตีสองตื่นตีห้าเหมือนชีวิตจริงนั่นแหละเมื่อเมื่อเป็นวันนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงผมเครียดมากเนี่ยผมปวดหัวมากเลยแบบไมเกรนขึ้นเนี่ยทำไงบำบัดยังไงฮะ
อืมจริงๆแล้วอันนี้อาจจะต้องใช้ใช้ระยะเวลาสักนิดนึงก็คืออาจจะต้องหา list เพลงที่ตัวเองเนี่ยชอบแล้วก็
ครับ
เพลงแต่ละเพลงแต่ละคนก็มีอิทธิฤทธิ์ไม่เหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยฟังเพลงเร็วๆแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะ
ครับ อืม
บางคนฟังเพลงช้าๆรู้สึกเครียด
อ๋อ ครับชอบ react อาจารย์มาก
ฉะนั้นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
อ่า
<laughs> ค่ะ
แล้วคือเราบำบัดเราดูจาก playlist ของของคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วก็มาดูแล้วก็มาประเมินเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนมากก็ต้องกรอกแบบสอบถามว่าเออเพลงประเภทไหนที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายเพลงประเภทไหนที่แบบกระตุ้นให้แบบมีพลังมากขึ้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม อื ม แล้วอย่างห้องนี้ก็มีเครื่องดนตรีเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไหมสำหรับคนที่มาเรียนสาขานี้ในระดับปริญญาโท
ใช่ค่ะใช่ค่ะเออในทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาตรีก็ต้องเรียนรู้ให้ได้สี่เครื่องด้วยกันนะคะเป็นหลักก็คือร้องเพลง
ครับ ครับ
เอ่อกีตาร์แล้วก็เปียโนแล้วก็เป็นเครื่องดนตรี percussion แบบนี้ค่ะต่างๆชนิดต่าง
อ๋อ แล้วสำหรับคนมีอาการสมมุติว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอเนี่ยที่เคสเจอเนี่ยหลักๆเนี่ยอาจารย์เจอแบบไหนบ้าง
ๆค่ะ ตอนนี้ที่นี่มีเยอะเนี่ยเป็นพวกสมาธิแล้วก็พวกพัฒนาการค่ะ
บำบัด
อันนี้เนี่ยก็ตอนแรกเราใช้ดนตรีดนตรีเนี่ยปกติมีเสียงกึ้งมาทุกคนก็หันไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
หันตามเสียงมันก็ดนตรีเป็นตัวดึงดูดสมาธิอยู่แล้วค่ะนี่เราก็ใช้กิจกรรมดนตรีที่เขาชอบเนี่ยเราค้นคว้าหาว่าเขาชอบดนตรีอะไรแล้วก็ค่อยๆทำให้เขามีสมาธิแล้วค่อยๆขยายสมาธิตรงนั้นต่อจากสั้นๆเนี่ยค่อยๆขยายยืดให้มันยาวขึ้น
อื ม มันได้ผลจริงๆไหมฮะ
ได้ผลจริงๆ ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของ therapist เองหรือว่าบางทีก็ขึ้นอยู่กับสภาพของนักเรียนวันนั้นด้วยว่าเขาพร้อมจะรับหรือเปล่า
ครับ อืม งั้นฝากหน่อยละกันสำหรับคนที่สนใจจะมาเรียนต่อปริญญาโท
ค่ะ
ทางด้านสาขา Music Therapy yes
ค่ะ
ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับผม
ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างใช่ไหมคะก็จริงๆฝึกทักษะทางด้านดนตรีที่สี่อย่างที่บอกไปแล้วร้องเพลงอย่าให้เพี้ยน
ถ้าจบไม่ได้จบทางด้านดนตรีเลย ผมจบอาสมมุติจบ
ใช่ก็
นิเทศจบวารสารจบสังคมเงี้ยสามารถไหมฮะ
ได้เหมือนกันค่ะ
เราต้องเล่นดนตรีเป็นนิดนึง
แต่ว่าต้องเล่นดนตรีเป็นไม่ค่อยนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็เป็นวิทยาลัยดุริยางค์ชายค่ะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นร้องเพลงไม่ให้เพี้ยน
อ่าเพราะว่าชาดุริยางค์ ครับ ครับ
เอ่อเล่นกีตาร์ได้พอสมควรเปียโนนี่แบบ
อืม
เออคอร์ดได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
Yeah, so sounds right
คือถ้าเราเล่น ถ้าเราเล่นได้งูปลาปลานะครับเหมือนเหมือนฟลอยเล่นได้งูปลาปลาอย่างเงี้ยแทนที่จะบำบัดเนี่ย
ฮะ ครับใช่ กลายเป็นเครียดกว่าเดิม
มันอาจจะทำให้เครียดกว่าเดิม
อ๋อกลายเป็นคนที่จะบำบัดให้เขาเครียดเองอีก
ใช่ใช่
เหนื่อยเองอีก
เหนื่อยเองเองฉะนั้นเราต้องมีความสามารถทางด้านดนตรีค่อนข้างสูงเพราะว่าเราจะได้เอา
ใช่
performance ของเราเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันมันดีขึ้น
อ๋อ
ก็คือ
เอาละครับ ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเรียนต่อปริญญาโทนะฮะ แต่ก็ต้องมีพื้นฐานดนตรีแน่น ๆ เลยละกัน ก็มากันได้ครับสำหรับสาขานี้
ครับ
Music Therapy ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะโอ้
เออ
ครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
They're incarcerated, but they're underestimated.
โอเคครับโอ้โหเราเรียกได้ว่าทัวร์กันมา ทั่ววิทยาลัยดุริยางคศิลป์แล้วนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยโอ้โหมีหลากหลายอาคารเรียน หลากหลายอาจารย์มาจากต่างชาติก็มีอาจารย์ที่เฉพาะด้านก็มีนะฮะยังไงก็วันนี้เนี่ยขอบคุณอาจารย์ไข่มากๆเลยนะครับที่
ครับผมด้วยความยินดีครับ
พาผมทัวร์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อาจารย์ไข่ฝากหน่อยสำหรับน้องๆที่เขา ถือว่าเป็นวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เป็นหนึ่งทางเลือกในชีวิตเขาที่เขาจะเลือกมาเรียนที่นี่
โอเคก็สำหรับ น้องๆนะฮะถ้าสมมุติว่า รู้ตัวว่ารักดนตรีจริงๆแล้วก็ชื่นชอบในศาสตร์ทางด้านนี้นะฮะเอ่อก็ได้เห็นไปหมดแล้วว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรเราเป็นเอกในด้านอะไรเรามีอะไรเตรียมพร้อมไว้รอน้องๆทุกคนเนี่ยนะฮะก็เอ่ออยากจะบอกว่าเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาจอยกันมาอยู่ใน community community ของเราแล้วก็มาสร้างสีสันให้กับวงการดนตรีของเรานะครับผมเอ่อเชื่อได้ว่าทางเลือกของดนตรีเนี่ยมันสร้างความสุขแล้วก็ความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องการมากและสำหรับสังคมไทยในยุคนี้นะฮะก็หวังว่าทางเลือกแล้วก็วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยจะสามารถนำความสุขมาให้น้องๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับแล้วกันครับก็ถ้าสมมุติใครสนใจก็
ครับ
ขอเชิญเลยครับทุกคนครับผม
ครับ อย่าลืมนะฮะมีตั้งแต่ชั้นระดับม สี่ ม ห้า ม หกนะฮะระดับพรีก่อนที่จะเข้ามหาลัย
ครับผม ครับผม
ระดับมหาลัยแล้วก็ระดับปริญญาโทด้วย
ครับผมแล้วมีถึงปริญญาเอกเลยครับผม
ปริญญาเอกด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โหเรียกว่าสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับ MU Link นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้ลาไปก่อนครับพร้อมกับอาจารย์ไข่สวัสดีครับ